เรียนท่านคณาจารย์ครับ ผมดูแล้วก็ อยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนเต็มที่ นะครับเก็บข้อมูลรายละเอียดที่ เป็นเรื่องรายละเอียดก็เก็บมาหมดนะฮะก็ชื่นชมในการ เก็บข้อมูลแล้วก็การถ่ายทอดที่ดีเลิศนะครับทำให้เราคน หมู่3หมู่8เห็นภาพตัวเอง เมื่อท่านเข้าใจ ในคนชนบทคนบ้านนอกวันหนึ่ง ทุกท่านอาจจะเดินออกมาจากวิถีคนเมืองหลวง มาทำงาน มาอยู่ในคนชนบทก็ขอให้น้องๆเข้าใจวิถีของคนชนบท แล้ว อย่าลืมละทิ้งอุดมการณ์ที่ท่านพูดวันนี้ นะครับอุดมการณ์ทั้งหลายที่บอกว่า ทุกคนมีศักยภาพ แล้วการที่จะพัฒนาประเทศชาติ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย อันนี้อย่าลืมอุดมการณ์นะครับอย่าลืมสิ่งที่น้องๆไปเห็นสัปดาห์หนึ่งจะเห็นว่าความสุขของคนชนบท มันไม่ได้ความสุขที่เกินตัวมันมีอยู่ทุกคนทุกแห่ง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนในวันข้างหน้าลงมาในชุมชน แล้วสามารถสร้างความสุขให้คนในชุมชนในชนบทได้ ก็จะเป็นสิ่งวิเศษที่สุดนะครับขอบคุณผมขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวตำบลหนองบัวหมู่3หมู่8ขอบคุณท่านคณาจารย์ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้เราได้เห็นตัวของเราในวันนี้ขอบคุณทุกคน
ซึ่ง ก็ จากที่ได้มานั่งชมการนำเสนอของนักศึกษาน้องๆนะครับ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอนะครับเราไม่เคยเห็นการนำเสนอรูปแบบนี้เลยนะครับซึ่งจากที่น้องๆลงไปหาข้อมูลไปพบปะพี่น้องประชาชนทั้งหมู่3และหมู่8นะครับ ทำให้ เราได้พบว่าปัญหาของคนหมู่3และหมู่8นั้นยังมีอีกเยอะที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็ซึ่งการได้รับการแก้ไขนั้นคงจะต้องอย่างที่น้องๆนำเสนอ พร้อมอกพร้อมใจกันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าท่านนายอำเภอเองผมเองมองว่ามีงบประมาณนะครับแต่ก็ไม่สามารถจะทำได้ในคราวเดียวในครั้งเดียวต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งขุมทรัพย์ ที่น้องๆนำเสนอนะผมก็เห็นด้วยนะครับซึ่งมองว่าในพื้นที่เรามีโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับ อย่างยิ่งนะครับในครั้งต่อๆไปและเชื่อว่าในโอกาสอีก2 ปีเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาที่น้องพูดวันนี้เนี่ยคงจะได้รับการแก้ไขไปบ้าง นะครับ แล้วก็สุดท้าย ผมเชื่อว่าจากที่อาจารย์บอกต่อไปนี้เนี่ยน้องๆนักศึกษา คงจะเข้าใจประสาคนมากยิ่งขึ้นเนาะขอบคุณครับ